ครับก็จะมาอธิบายการทำงานของข้อ สอง กับข้อ เจ็ด ในการบ้านที่ ห้า กันนะครับ ก็จะขออธิบายรวมกันเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่าการทำงานมันคล้ายกัน ก็เริ่มกันที่ตัวส่วนของที่เป็นตัว start อ๋อ ตัวไอ้ include พวกนี้ก็เป็นการ set up พวกตัว Arduino org ก็เป็นการเริ่มต้น แล้วก็จำไปที่ start start ก็จะ call LED LED ก็จะทำการ push ค่า อาร์ สิบหก เก็บไว้ใน stack แล้วก็โหลดไอ้ค่า ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ ที่เป็น หนึ่ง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  กับ หนึ่ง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  เนี่ย เก็บไว้ในตัว อาร์ สิบหก จากนั้นก็จะเอา DDR A อาร์ สิบหก ก็คือเอาค่าที่อยู่ใน อาร์ สิบหก เอาไปที่ตัว data direct ตัว A จากนั้นก็จะ pop อาร์ สิบหก เพื่อที่จะเซตค่าเริ่มต้นเป็นของ อาร์ สิบหก แล้วก็ let let ก็จะกลับมาที่ตัวคำสั่งต่อไปที่เป็น clear อาร์ สิบเจ็ด ก็จะเคลียร์ค่าที่อยู่ใน อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็จำไปที่ตัว loop loop ก็จะ call output call output อันนี้ก็จะเป็นการ set output ก็คือ push อาร์ สิบหก กับ push อาร์ สิบเจ็ด จากนั้นก็โหลดค่าเข้า อาร์ สิบหก จากนั้นก็จะทำการ XOR ค่า อาร์ สิบหก กับ อาร์ สิบเจ็ด พอ XOR กันเสร็จปุ๊บ ก็จะเอาผลลัพธ์ไปเก็บใน อาร์ สิบเจ็ด จากนั้นก็จะ output ผลลัพธ์ที่อยู่ใน อาร์ สิบเจ็ด ครับที่ port A จากนั้นก็จะ pop อาร์ สิบเจ็ด กับ pop อาร์ สิบหก แล้วก็ let ไปที่ตัวคำสั่งต่อไปที่อยู่ใน loop ก็เป็น call delay call delay ก็จะเป็นการ push อาร์ ยี่สิบ push อาร์ ยี่สิบเอ็ด push อาร์ ยี่สิบสอง แล้วก็โหลด อาร์ ยี่สิบเอ็ด สองร้อย โหลด อาร์ ยี่สิบสอง เป็น สองร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นการ set loop อันนี้ก็จะ set loop ที่ประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับ จากนั้นก็จะกลับไปที่ตัวอ่า increment อาร์ สิบเจ็ด ก็คือเพิ่ม อาร์ สิบเจ็ด ขึ้นทีละ หนึ่ง จากนั้นก็จะ ซี พี ไอ อาร์ สิบเจ็ด สิบ เนี่ย ก็คือการเปรียบเทียบค่าใน อาร์ สิบเจ็ด กับตัว สิบ ใน binary skip เนี่ย ก็คือถ้าผลลัพธ์ไม่เท่ากันเนี่ย ให้กระโดดไปที่ skip ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อ อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็จะโหลดค่า ศูนย์ ไปใน อาร์ สิบเจ็ด จากนั้นก็จะทำการ แอล ดี ไอ อาร์ สิบเจ็ด กับ ศูนย์ ก็คือ ถ้าผลการเปรียบเทียบเนี่ยมันเท่ากัน ก็จะโหลดค่า ศูนย์ เนี่ยเข้าไปที่ อาร์ สิบเจ็ด เพื่อ reset ตัวนับ จากนั้นก็จะ jump กลับไปที่ loop เพื่อเป็นการวน loop การทำงาน ตัวสคริปต์เนี่ยก็จะโหลดค่า i สี่สิบ เนี่ยไปที่ อาร์ ยี่สิบ เพื่อเป็นตัวคูณหน่วงเวลาในรอบถัดไป อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าจะให้สรุปการทำงานของมันเนี่ยก็คือ เริ่มต้นเนี่ยเราจะกำหนดให้พอร์ต A เนี่ยทั้ง แปด pin เป็น output และตั้งค่าตัวนับ หนึ่ง อาร์ สิบเจ็ด ที่เป็น อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยเริ่มต้นที่ ศูนย์ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการวน loop แสดงผลก็คือจะนำค่าตัวนับเนี่ยค่าตัวนับใน อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยมาปิด แล้วส่งไปที่พอร์ต A เพื่อให้มันทำงานแบบ Active Low จากนั้นก็จะทำการหน่วงเวลา delay แล้วก็เพิ่มค่าตัวนับ อาร์ สิบเจ็ด ขึ้นขึ้น หนึ่ง จากนั้นก็จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ หรือไม่ ถ้าไม่เท่าเนี่ยโปรแกรมเนี่ยจะกำหนด R เอ่อจะค่าจะกำหนดค่าใน อาร์ ยี่สิบ เนี่ย ซึ่งใช้ในการควบคุมความยาวของ delay เนี่ยให้เป็น สี่สิบ แล้วก็กลับไปแสดงผลเลขต่อไป ถ้าเท่ากับ สิบ โปรแกรมจะ reset ตัวนับใน อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยให้เป็น ศูนย์ แล้วก็วนไปแสดงเลข ศูนย์ ใหม่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำการทำงาน